สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีนะฮะ กลับมา <laughs> พบกับช่อง Vaxtsu Studio อีกครั้งนะครับ หลังจากเราหายไปเกือบ 10 ปีนะครับ ก็วันนี้ขอกลับมาทำคลิปอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนานมากนะครับ ก็มีหลายๆคนน้องๆหลายคนก็ยังมาคอมเมนต์กันอยู่นะครับ ว่าพี่หายไปไหน พี่หายไปแล้วเหรออะไรเงี้ย จริงๆก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยภารกิจหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ไม่สามารถกลับมาทำคลิปของเล่นได้เหมือนเดิม จริงๆก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ซื้อสะสมอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าไม่มีเวลารีวิวนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยเนาะ ก็วันนี้เนี่ยก็เลิกงามยามดีนะครับ รู้สึกว่านั่งดูช่องตัวเองแล้วคิดถึงอดีตนะครับ ก็เลยมีอารมณ์อยากจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะต้องเยอะเท่าเดิม มียอด sub เยอะหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ก็แต่ถ้า sub ก็ดีนะครับ แต่หมายถึงว่าก็คิดถึงนะครับ คิดถึงการทำคลิปแล้วกัน ก็เลยอยากจะกลับมาทำกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราประกาศว่าเรากลับมาอย่างเป็นทางการเลยเนาะสำหรับช่อง Vaxtsu Studio นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะงงว่าไอ้เปิดมาไอ้นี่แล้วมันวางไอ้กาแชทนี่ไว้ทำไมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะเปิดคลิปเรานะครับ ช่องของเราเนี่ยเมื่อก่อนเป็นช่องรีวิวของเล่นใช่ไหมนะครับ ก็รีวิวของเล่นซะเกือบทุกอันเลยนะครับ เมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีครอบครัวนะครับ ตังก็หาได้เยอะนะครับ มันก็มีโอกาสได้ไปซื้อเยอะ เดี๋ยวนี้เลือกซื้อแต่อันที่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าหลงไหลของเก่านะครับ ไปตามหาของเก่ามาเก็บ ทีนี้พอเราซื้อของเก่ามาอย่างอันเนี้ยเป็น Dragonite Hunter Z เนาะจากซีรีส์ Kamen Rider Ex-Aid นะครับตอนปี 2017 นะผมเพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 วันนี้เองนะครับ ราคาเนี่ยก็ 200-300 ไม่แพงนะครับ เป็น DX ด้วย สิ่งที่ได้มาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นของเก่านะมันก็จะมีรอยตามการใช้งานนะครับ แล้วก็สีที่มันให้มาเนี่ยมันไม่สวย มันเป็นสีเหลืองแบบเหลืองเทียนน่ะ ผมไม่ค่อยชอบสีนี้เพิ่งซึ่งในหนังมันเป็นสีทองใช่ไหมครับ ช่องเราเนี่ยกลับมาคราวนี้นะฮะเราก็คงไม่ได้มารีวิวของเล่นกันอย่างเดียวแล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะผ่านไป 10 ปีเราไปพัฒนา skill นะครับหนึ่งมานะครับ skill ของผมอันนึงที่ผมทำอยู่บ่อยๆก็คือการทำสีของเล่นครับคุณผู้ชมนะครับผ่านไป 10 ปีเนี่ยเรา up skill จากการพ่นสีด้วยสีกระป๋องตอนนี้ผมก้าวข้ามผ่านเป็นพ่น airbrush แล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราอยากทำสี DX 1 ชิ้นนะครับชิ้นนี้อย่างเงี้ยนะครับเราจะเริ่มต้นยังไง อุปกรณ์ควรจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วทำยังไงไม่ให้มันเจ๊งนะครับหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มทำสี DX พวกกันดั้มมันไม่ได้ยากนะครับเพราะว่ามันมีอะไรพังอย่างมากก็หักใช่ไหมมันหักปุ๊บเราก็ต่อกาวได้อะไรเงี้ยก็ทำสีอุดไปก็ไม่เป็นไรแต่พวก DX เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเนี่ยหลายๆคนกลัวมากว่าเฮ้ยถ้าทำปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะพังหรือเปล่าก็เลยไม่อยากจะงัดมันออกมาเพราะมันมีกลไกเรื่องเสียงหรือเรื่องอะไรแบบนี้นะครับก็วันนี้เราจะมาลองทำให้ดูแล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับเจ้ากาแชทอันนี้นะครับซึ่งเราอยากจะได้ให้มันเป็นสีทองแบบในหนังอะนะครับเราต้องทำยังไงก็กำลังคิดว่าข้างดังสีดำเนี่ยก็จะเอาเป็นสีทองทองทั้งอันไปเลยเนาะเหลือแต่ก้านอันนี้ไว้แล้วกันที่เป็นสีดำนะครับวันนี้ก็จะลองทำให้ทุกคนดูกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้อาจจะมีไม่ได้เยอะอะไรมากมายบอกก่อนว่างานนี้ที่เราพ่นอันนี้เราจะใช้ airbrush ในการพ่นกันนะครับก็ทำสีเนาะมันอาจจะแบ่งได้หลายเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมแบ่งเป็นหลักๆ2อันแล้วกันที่ทำสีโมเดลกันเนี่ย1คือเขาใช้ airbrush กันนะครับ2นะครับก็คือใช้ สีกระป๋องไม่นับพวกสายทานะ เอาแค่สายแบบสายพ่นนะ สายทาพู่กันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ เรานับสายพ่นแล้วกัน ก็มีสีกระป๋องกับ airbrush ใช่ไหมนะครับ เทคนิคก็จะมีความคล้ายกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับ ต่างกันที่ความละเอียดของงานสีที่เลือกใช้การลูกเล่นต่างๆเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเหมือนกัน ทีนี้วันนี้เราก็จะลองพ่นเจ้าเนี่ยด้วย airbrush ดูนะครับว่าถ้าลองพ่นออกมาปุ๊บเนี่ยสีมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น ก่อนพ่นเนาะ เป็นอันตัวที่ดิบๆซื้อมาก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเป็นมือสองก็จะมีลงมีรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันทำยังไงให้มันรอยหายไปนะครับ แล้วก็ทำสีให้มันสวยขึ้น อ่ะลองมากดดูดิมันยังใช้ได้ปะ ตัวนี้ก็แสงสีเสียงปกตินะครับ แต่ว่าอยากทำให้มันเป็นสีทองทีนี้ขั้นตอนการทำนะครับ เราต้องทำยังไงครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ 5 4 3 2 ไปครับ มาทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ในการผ่าตัดเจ้านี่กันนะครับ เจ้าDragonite Hunter Z นะครับ ก่อนอื่นให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้พ่นเสร็จไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เป็น Proto Mighty Action X นะครับ อันเนี้ยเราพ่นเป็นสีม่วง clear เนาะ จริงๆอ่ะจริงๆมันอาจจะต้องสว่างกว่านี้เฉียดต้องใช้ม่วง metallic แต่ว่า หาไม่มีนะครับ ที่บ้านมีแต่ม่วง clear clear <coughs> ใสสีม่วงอะแหละพ่นลงไปบนสีเงินนะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ อันนี้เป็น Mighty Action X ธรรมดานะ แต่แบบอยากได้สีม่วงนะ ก็เลยจับมันพ่นซะนะครับ แล้วก็หาทำสติกเกอร์นะครับ ออกแบบในคอมเอามาแปะนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าเอ้ยถ้าพ่นเสร็จแล้วเนี่ย สีก็จะออกมาวิ้งวับวับวิ้งประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่จะเห็นสังเกต 2 อันนี้เห็นปะอันนี้มันจะแบบสีเป็นพลาสติกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย สีที่พ่นแล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบเงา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 นะครับ นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอันนี้กันนะครับ ทุกคนทั้งหลายนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำเจ้านี่นะครับออกมานะครับ ให้เป็นสีแบบเมื่อกี้นี้ เราควรจะเริ่มที่อะไรดีอุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้างนะครับอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะฮะว่า <coughs> ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรนะครับ เราต้องรื้อมันออกมาก่อนนะครับ ทุกคนต้องแกะออกมานะครับ ให้มันแยกออกมาเป็นชิ้นอ่ะ เพราะว่าเราดูเนี่ยดูจากทรงเนี่ยนะครับ มันก็เราไม่สามารถแบบพ่นเข้าไปทีเดียวได้นะครับ ก็อาจจะมีหลายอย่างที่มันพ่นลำบากนะครับ เวลาทำสีอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้แยกชิ้นนะครับ แล้วก็ก่อนจะแยกชิ้นเนี่ยต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะครับอันนี้ผมถ่ายวิดีโอไว้พอดีก็เลยจะรู้ว่าน็อตอะไรอยู่ตรงไหน จะเห็นไหมว่าดูน็อตข้างหลังนะครับน็อตเนี่ยมันก็จะมีสีดำสีเงินนะครับ แต่ละอันเนี่ยมันอยู่คนละที่กัน เพราะว่าน็อตมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูน็อตเนี่ยให้มันอยู่ในที่เดียวกันเนาะ มันจะได้แบบไม่งงแล้วก็น็อตไม่หายด้วยนะครับอันนี้คือตัวกาแชทเนาะสองคือหาถาดมาสักอันหนึ่งนะครับ ถาดแบบนี้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ถาดอะไรก็ได้เอาไว้ใส่น็อตนะครับ เอาไว้ใส่น็อตนะครับ อีกอันนึงที่ผมเอาแนะนำให้ใช้คือควรจะมีกระปุกแบบเนี้ย อันนี้ได้มาจากตอนกินกิมจิ ก็เก็บไว้กระปุกที่มันมีฝาปิดเนี่ยเราจะเอาไว้เก็บกลไกมัน พวกลำโพงเนี่ยให้มันไม่พังเราจะเก็บไว้ในนี้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ มันจะได้ไม่เสียนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่อยากจะให้มีกันก็คือกล่องพลาสติกนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากกินอะไรไม่รู้อะก็เก็บไว้ที่มันมีฝาปิดอะเราจะเอาไว้แยกกาแชทใส่ลงไปในนี้นะครับ พวกชิ้นพลาสติกเนี่ยนะครับแยกใส่ลงไปนะครับ เวลาไปล้างไปทำสีเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ มันก็จะง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันเลยดีกว่าฮะว่าภายในนี้หน้าตามเป็นยังไงไปครับอ๋อเมื่อกี้ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้อย่างหนึ่งคือไขควงทุกคนก็น่าจะมีไขควงติดบ้านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ของไดโซ60 บาทนะครับ ก็มีอยู่แล้วเนาะทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ วันนี้เราจะมารื้อกันพร้อมยังนะครับทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ใครมี DX อันอื่นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยลองรื้อไปพร้อมผมได้นะครับรื้อไปพร้อมๆกันได้เลยอ่ะเราจะมารื้อกันขั้นแรกเนี่ยผมแนะนำนะถอดถ่านออกมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรเนี่ยมันพังอ่ะเราก็แยกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกหากล่องใส่ไว้นะครับ อันนี้ได้ 1 ชิ้นละน็อตตัวนี้มันจะไม่หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ซีรีส์แล้วกัน แต่ว่าของ i x เนี่ยน็อตมันจะไม่หลุดนะครับ มันก็ไปทั้งเนี่ยจริงๆมันก็ไขให้มันหลุดออกมาได้แหละ แต่ว่าเราคาไว้แบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับ มีถ่านอยู่ 3 เม็ดนะครับ ถ่าน 3 เม็ดนะครับอ่ะเคาะมันออกมานะครับ งัดออกมานะครับอ่ะได้ถ่านมาอ่ะถอดถ่านแล้วนะครับ แล้วก็เก็บถ่านไว้นะครับอ่ะในกล่องในอะไรก็ได้นะครับแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะอันนี้บอกเลยนะครับ อย่าเก็บถ่านนะครับอันพวกถ่านเนี้ยอย่าเก็บถ่านไอ้ถ่านกระดุมพวกเนี้ยรวมกับไอ้ชิ้นส่วนที่มันเป็นลำโพงนะเพราะว่าชิ้นส่วนลำโพงอ่ะมันมีแม่เหล็กนะครับมันมีแม่เหล็กพอมันมีแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะดูดพวกถ่านพวกน็อตเนี่ยอย่าเก็บรวมกันให้แนะนำว่าให้เก็บแยกกันนะครับถ่านนี้ก็แล้วแต่หาที่ใส่ไว้ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ก็เก็บไว้นะครับอ่ะทีนี้เรามาไขน็อตกันนะครับ ก็เริ่มไขไปก็ไขน็อตก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะเราก็ fast forward ไปแล้วกันนะไขเร็วๆนะครับไป อ่ะคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการถอดน็อตทั้งหมดออกแล้วนะครับ ถอดน็อตออกหมดแล้ว เราก็จะรื้อเขาออกมาละนะครับ ทีนี้มาดูกันเดี๋ยวเก็บกล่องนี้ก่อนนะครับอ่ะมาดูกันว่าวิธีรื้อทำยังไงนะครับ อันนี้ก็น็อตก็เก็บไว้นะอย่าให้หายนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็อย่างถ้าเป็นตัวอย่างของไอ Dragonite Hunter เนี่ยเราต้องถอดอันนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็ถอดอันไหนได้ก็ถอดออกมาก่อน อันนี้เป็นชิ้นแรกเนาะนะเป็นชิ้นหัวมังกรนะครับ ด้านหลัง จะเห็นว่าข้างในมันก็เป็นกาแชทปกติเนี่ยแหละครับ เหมือนเจ้าตัวนี้แหละฮะ แต่ว่า พอดีว่าเขาเอาหัวมังกรมาครอบไว้เนาะให้ดูแบบสวยออกมาอ่ะถอดออกมา1ชิ้นนะครับ ต่อไปก็ถอดชิ้นต่อไปออกมานะครับ ค่อยๆจับ แล้วก็เอาออกมาได้เลยทีนี้เห็นแผงวงจรละนะครับ ไอ้2ชิ้นนี้ก็เก็บไว้นะครับ โยนลงกล่องไว้ นะครับต่อมาเห็นแผงวงจรละไอตอนที่ทุกคนกลัวมันคือตอนนี้ฮะก็ดูไปนะครับอันนี้แล้วแต่ซีรีส์เนาะแต่ละซีรีส์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็อันเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแต่ละซีรีส์มันไม่เหมือนกันเนาะเราก็ดูเอานะครับทีนี้ถ้าเป็นซีรีส์ของกาแชทของKamen Rider Ex-Aid เนี่ยนะครับถอดเหมือนกันแทบจะทุกอันเลยถ้าเป็นแบบกาแชทมาตรฐานแบบนี้นะครับถ้าเป็นพวกแบบกาแชทมาตรฐานแบบไอ้พวกนี้นะครับก็จะถอดเหมือนกันเลยเกือบทุกอันเลยนะครับวิธีการถอดก็คือนะครับ1นะครับหยิบ สวิตช์ในนี้ออกมาก่อนนะครับไอตัวกดไกตัวนี้นะครับเอาออกมาก่อนนะเก็บไว้นะครับเก็บไว้สิ่งที่ต้องถอดต่อมาคือ ไอแผ่นพลาสติกที่เอาไว้เสียบกับ Gamer Driver นี่แหละนะครับค่อยๆเอาออกมานะครับโดยการหยิบแผงวงจรออกมาก่อนนะครับมันจะเป็นแผงวงจรอยู่งี้นะครับหยิบไปตรงที่มันเป็น ส่วน Dragon Knight Hunter Z เนี่ยหยิบอันเนี้ยที่มันเขียนเนี่ยเป็นคำเขียนเนี่ยหยิบออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยๆหยิบลำโพงนะครับหยิบลำโพง นะครับออกมามันก็จะหลุดออกมาเองนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับตรงส่วนนี้ก็ค่อยๆระวังแล้วทีนี้พองัดทั้งหมดออกมาปุ๊บนะครับเราก็สามารถถอดตัวนี้ออกมาได้ละ นะครับแผงวงจรทั้งหมดมีแค่นี้ นี่เห็นปะแผงวงจรมีแค่นี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการหยิบไอตัวนี้ออกมานะครับอันนี้เราไม่ได้พ่นสีใดๆนะครับแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้เลยนะครับ สิ่งที่ดูนะครับอันนี้คือแผงวงจรนะครับเราก็ไม่ต้องพ่นตรงนี้หรอกนะครับมันพ่นยากเนาะเพราะว่ามันเป็นคำปริ้นไม่งั้นก็ต้องหาสติกเกอร์มาแปะซึ่งมันวุ่นวายนะครับแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะมาดูว่าเราจะถอดอะไรได้อีกนะครับสิ่งที่อยากจะพ่นนะครับที่มันเห็นข้างนอกเนี่ยก็คือไอ้สวิตช์2ตัวนี้แหละนะครับอันเนี้ยควรจะต้องพ่นเนาะเพราะว่า มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอันนึงเป็นทองนึงเป็นเหลืองก็คงไม่สวยนะครับวิธีการก็คือหยิบมันออกมาแบบนี้เลยนะครับ หยิบมันออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถอดสปริงเก็บไว้สปริงนี่ให้หายนะครับอย่างที่บอกมีกล่อง ก็ใส่กล่องเก็บไว้นะครับใส่กล่องเก็บไว้ ได้เลยนะครับอะไรที่เป็นน็อตที่ไม่อยากให้มันหายเนี่ยนะครับเราก็ใส่กล่องเจ้าตัวนี้เก็บไว้เลยนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะแผงวงจรเนี่ยอย่าไปเก็บรวมกับตรงน็อตนะครับเพราะว่ามันมีแม่เหล็กเนาะไอ้ตรงลำโพงเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปเก็บรวมกันเงี้ยมันอาจจะแบบไปดูดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หากล่องเก็บแยกนะผมมีหลายใบก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งนะครับทีนี้มาดูนะครับขั้นตอนต่อไปทำอะไรกันนะครับเราก็มาดูชิ้นส่วนนะครับที่เราต้องการจะพ่นอันนี้เก็บแผงวงจรไปก่อน โอเคชิ้นส่วนที่เราต้องการจะพ่นมีอะไรบ้าง1มีไก่ชิ้นนี้นะครับมีไก่1ชิ้นแล้วก็อันนี้2ชิ้นใส่ถาดไว้นะครับ บายต่อมานะครับด้านหลังของ กระแชตัวนี้นะครับ ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้นะครับด้านหลัง เราก็ต้องการพ่นด้วยผมคิดว่าผมจะพ่นสีทองไปเลยอยากให้มันเป็นสีทองมันพอมันเป็นสีดำตัดกันแล้วมันดูแบบตลกตลกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพ่นตรงนี้เป็นสีทองแต่ว่าอันนี้เราอาจจะเก็บให้มันเป็นสีดำเอาไว้นะครับแล้วค่อยพ่นเคลียร์ก็พอเนาะเหมือนอันเนี้ยนะครับอันนี้ก็พ่นแยกเป็นสีเงิน เหมือนกันนะโอเคต่อมาชิ้นด้านหน้านะครับชิ้นมังกรตัวนี้พ่นที่ทั้งชิ้นนี้เป็นสีทองยกเว้นลูกตานะครับเดี๋ยวเรามาตัด ดวงตาเก็บเอาไว้นะครับต่อมานะครับสีนี้นะครับเจ้าหัวมังกรด้านหลังนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับชิ้นฝาปิดฐานนะครับ อันนี้จะพ่นแยกกันหรือว่าจะประกอบเข้าไปอย่างนี้ แล้วพ่นก็แล้วแต่นะครับให้มันเป็นสีเฉดเดียวกันก็ได้ที่ต้องพ่นจริงๆก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆมีไม่กี่ชิ้นเองนะเนี่ยแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับก็ต้องดูว่าแดดมัน <laughs> เสร็จเร็วเสร็จช้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วกันนะโอเคไปเราไปขั้นตอนต่อไปกันฮะ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับวันนี้คลิปก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าอยากจะทำให้ดูขั้นตอนแบบละเอียดเลยว่าจะทำสี DX ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันทำยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูชิ้นหลังนี่ก่อนนะครับซึ่งในตัวซีรีส์เนี่ยมันไม่มีไอตัว QR code นี่นะครับถ้าเกิดใครซีเรียสเนี่ยแล้วอยากจะเป็นสายแบบสะสมแบบให้มันครบๆเนี่ยก็ควรจะเก็บมันไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดจะทำสีมาแล้วเนี่ยผมว่าเราเอามันออกได้นะครับไอตัวไอเนี่ยนะครับวิธีการเอาออกง่ายๆนะครับซึ่งจะทำให้ของไม่เป็นรอยด้วยเนี่ยนะครับเรื่องของมันเป็นสติกเกอร์แล้วอันนี้มันเป็นงานเก่าแล้วเนาะนะครับวิธีการเอาออกง่ายๆอันนึงที่ใช้ก็คือเจ้านี่ฮะ ไดร์เป่าผมอันนี้ไม่ใช่เลือดนะครับพอดีว่าอันนี้มันเป็นไดร์สำหรับพ่นสีนะครับมันก็เลยดูเลอะเทอะนิดนึงครับติดแดงติดอะไรเงี้ยไม่มีอะไรนะครับไม่ใช่ไปฆ่าใครมานะเราก็ใช้ไดร์เนี่ยไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าไอ้ตรงส่วนนี้ไปนะครับสักพักหนึ่งกาวมันจะละลายแล้วมันจะเอาออกได้ง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับลองดูนะฮะเป่าเลยครับ ลองมาแงะดูสักนิดนึงสิกาวละลายยังนะครับหาเหลี่ยมหามุมแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายไปด้วยไม่ถนัดโอเค เราหาเหลี่ยมมันนะครับแล้วก็พยายามแงะมันออกมานะครับจะเห็นว่าเนี่ยมันเอาออกง่ายมากแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเห็นปะกาวมันละลายแล้วนะครับแล้วก็ เอามันออกมาปุ๊บนะครับค่อยๆดึงออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับสิ่งที่มันต่างกับการที่เอามือดึงออกมาเลยเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะคืออันเนี้ยพอใช้ไดร์เป่าปุ๊บมันจะไม่มีคราบกาวเหลืออยู่นะครับถ้าเกิดเรามือดึงออกมาเลยถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์เก่าๆแบบเนี้ยนะครับมันจะเกิดคราบกาวเนาะมันจะทำให้แบบว่า มันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแบบดวงๆได้เวลาไปพ่นสีมันอาจจะไม่ติดนะครับอันตอนเนี้ยเราใช้ ไดร์เป่าออกมาเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีคราบกาวติดมาอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เอาสติกเกอร์ออกไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะฮะคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่านะครับอันเนี้ยเมื่อกี้เราเอาสติกเกอร์ออกใช่ป่ะเราอยากเอามันออกนะครับก็ใช้วิธีการเอาไดร์เป่านะครับแล้วก็ค่อยๆลอกออกแต่ว่าไอ้สติกเกอร์ด้านหน้าเนี่ยกับลงลูกตาจริงๆลูกตาก็ทำสีได้นะแต่เขาทำสีแดงสวยมาแล้วขี้เกียจทำนะครับก็เราก็จะเก็บลูกตาตรงนี้ไว้กับไอ้ตรงสติกเกอร์ไอ้ Dragonite Hunter Z ตรงนี้นะครับเราจะเก็บมันไว้นะครับเราจะเก็บมันไว้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันแบบโดนพ่นทับไปใช่ไหมนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับมันเริ่มมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องใช้คือเจ้าตัวนี้ครับ ไอเทปเหลืองๆเนี่ยมันคือเทปไว้สำหรับบังพ่นนะครับเป็นเทปบังพ่นอ่ะก็แล้วแต่ว่าจะใช้อ๋อทามิยายี่ห้อที่ฮิตกันนี่เขาใช้ทามิยาแล้วก็ของผมอันนี้ใช้ราคาแบบถูกๆหน่อยนะครับเป็นของ 3M ซึ่งก็ใช้ได้ดีนะครับใช้มาหลายงานก็ไม่เคยลอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นม้วนใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะบังพ่นมันยังไงนะครับวิธีการบังพ่นคืออะไรครับคุณผู้ชมคือการที่เราติดเทปไอ้เหลืองๆเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับติดลงไปในวัตถุที่เราไม่ต้องการให้สีมันโดนอ่ะนะครับแล้วเราก็กรีดส่วนอื่นออกนะครับทิ้งไปนะครับให้มันเหลือเฉพาะตรงที่เราต้องการจะโปรเทคมันเอาไว้นะครับอุปกรณ์ใช้ที่ใช้ในการบังพ่นอันนี้แบบคร่าวๆเนาะอุปกรณ์ที่ใช้ในการบังพ่นนะครับมีอยู่ด้วยกัน2อันเดี๋ยวขอซูมออกนิดนึง ชูบ อุปกรณ์ที่ใช้ในการบังพ่นนะครับมีอยู่2อันก็คือ1ก็คือ Art Knife นะครับหรือว่าใครจะใช้คัตเตอร์ก็ได้แต่ว่าให้ใบมันคมๆเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับไอ เทปบังพ่นนะครับเรามาดูวิธีการทำกันนะครับวิธีการทำเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับอาจจะต้องละเอียดกันมันนิดนึงแปะไปเลยครับไม่อยากให้ตรงไหนที่มันโดนเทปนะครับเราก็แปะไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะมีใครแบบหลายคนอาจจะมีเทคนิคอื่นๆเนี้ยอันเนี้ยก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะครับเอาตามที่ทุกคนถนัดเลยนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันอ่ะเราก็หาอะไรมาถูๆมาหน่อยอันนี้ก็ใช้ cotton bud ได้แหละไปขโมยแฟนขโมยแม่มาก็ได้นะครับ cotton bud เนี่ย นะครับก็แปะไปพยายามรีดให้มันสนิทกับขอบให้มันขึ้นขอบมากที่สุดอ่ะนะครับแล้วก็แปะเทปออนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าไปแปะรอยต่อมันอย่างนี้นะบางทีสีมันจะปิ้นเข้าไปข้างในนะครับแปะให้มันเลยไปข้างบนนิดนึงนะครับมันอาจจะเปลืองนิดนึงเวลาเราทำสีพวกโมเดลพวกอะไรเงี้ยนะครับอุปกรณ์เนี่ยอาจจะต้องยอมลงทุนกับมันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าลงทุนกับมันไปแล้วเนี่ยครั้งเดียวก็แทบจะใช้ยาวๆเลยผมสีบางขวดเนี่ยใช้มาแบบ 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่หมดสักทีก็เติมทินเนอร์เอานะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ไปนะครับก็ทำไปจนครบนะครับอันนี้เป็นส่วนของสติกเกอร์เนาะนะครับไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับไปแปะไป ปึ๊บนะครับ รูดเลยครับรูดพยายามรูดให้มันติดขอบอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันแบบว่าติดไปกับชิ้นงานซึ่งตรงเนี้ยไอเทปบังพ่นตรงเนี้ยมันดีอย่างการที่เราลอกออกมามันก็จะไม่ลอกสีเดิมออกมาหรือสติกเกอร์เดิมมันก็จะไม่ติดออกมาด้วยนะครับมันเป็นเทปสำหรับเอาไว้ทำงานสีโดยเฉพาะเนาะคือใครอย่าไปใช้ไอ้กาวหนังไก่แบบนี้นะฮะ นะครับอย่าไปประหยัด20 บาทอะไรเงี้ยใช้ไม่ดีนะครับมันลอกบางทีมันลอกสีติดออกมาด้วยก็จะทำให้งานเราเสียไปเลยอ่ะพอเราติด เทปบังพ่นอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ วิธีการต่อมานะครับเราก็เอา Art Knife หรือว่าคัตเตอร์ของเราเนี่ยกรีดนะครับกรีดตามรอยนะครับจะเห็นว่ามันเป็นร่องใช่ไหมแล้วก็กรีดตามร่องมันออกมานะครับค่อยๆค่อยๆกรีดไปเอาใบคัตเตอร์ใบใหม่นะครับแล้วก็ เจาะตามสันไปนะครับ ไล่ไปตามเส้นนะครับไล่ไปตามเส้น นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ว่าทุกคนเคยเป็นแฟนคลับช่องนี้ยังไงก็อยากให้กลับมาดูกันนะฮะ คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกคนจริงๆนะครับ ก็ เราจะตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โตแล้วเนาะมีงานประจำทำนะครับ มีครอบครัวต้องดูแลก็ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปออกมาได้บ่อยขนาดไหน แต่ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิป ออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับอ่ะแล้วก็กรีดไปตามเส้นไม่ต้องกลัวมันเป็นรอยนะครับ เพราะถ้าเกิดคัตเตอร์เราคมเนี่ย มันจะโดนแค่ผิวบนนะครับ มันจะไม่โดนอันล่างด้วยอ่ะปินนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับอ่ะ กรีดมาให้ครบรอบนะครับปึ๊บ ครบรอบยังอ่ะ โอเค น่าจะครบรอบแล้วนะครับโอเค ดูดีๆนะพอดีว่า ทำผ่านกล้องก็มองลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะพอเรากรีดครบแล้วนะครับ เราก็ลอกออกเลยไอ้ตรงที่ส่วนข้างนอกเนี่ย นะครับอ่ะเราค่อยๆลอกออกไปนะครับ อ่ะลอกออกมานะครับ มันเปลืองนะครับ เวลาทำไอ้พวกโมเดลอย่างเงี้ยก็ มันจะเปลืองของนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อแลกมาชิ้นงานที่ มันสวยเนี่ย ผมก็คิดว่าคุ้มนะครับอ่ะลอกมันออกมานะครับ ลอกออกมาลอกออกมาลอกออกมาอ่ะพอลอกออกมาเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมเราก็ cotton bud เนี่ย ลูดเข้าไปหน่อยนะครับลูดตรงขอบขอบเข้าไปหน่อยอย่าให้ สีมันเกินออกมานะครับ แล้วก็ดูอีกทีลองส่องดูซิว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยโอเคยังอาจจะมีตรงไหนที่ต้องเติมนะครับ ก็เติมมันไปนะครับ อันไหนที่ยังไม่เนียนเนี่ยก็เติมมันเข้าไปได้นะครับตรงนี้เติมมันสักนิดนึง นะครับอ่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กรีดออกอีกทีนะครับ อันไหนที่ ไม่เนียนจริงๆ ถ้าทำไม่ได้มองกล้องไปด้วยเนี่ย อันน่าจะง่ายกว่านี้เนาะอันนี้พอทำมองกล้องแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่รู้ถ่ายติดไม่ติดก็ ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมรอไล่ๆก่อน นะครับโอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับส่วนของสติกเกอร์นะครับ เราก็ protect เขาไว้ประมาณนี้เนี่ยผมขอ อ่ะเราก็ protect สติกเกอร์ไว้ประมาณนี้นะครับทำให้ตอนพ่นเนี่ยสติกเกอร์ของเราก็จะไม่โดนพ่นไปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการบังพ่นแบบง่ายเนาะเทคนิคนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินแหละนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยลองทำลองเล่นกันนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยนะครับลองเล่นกันดูนะครับ สนุกนะฮะสนุกการทำสีโมเดลอะไรพวกเนี้ยมันสนุกนะครับคลิปนี้น่าจะยาวสักครึ่งชั่วโมงผมว่า <laughs> ไม่รู้จะตัดออกก็เหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดู นะครับ ก็เดี๋ยวไปบังพ่นลูกตรงลูกตาอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในขั้นตอนต่อไปนะครับ